สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับผมพบกับผู้บ่าวลีโอ Channel แชร์ข่าวแชร์หวยเช่นเคยครับ วันนี้ครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดลีโอด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยครับขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกลาวพัฒนาวันนี้นะครับ เมื่อออกไปเมื่อสักครู่นะครับผ่านมาสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ซึ่งแอดลีโอได้วางแนวทางไว้นะครับผม ที่หนึ่งสี่ห้าครับแล้วก็ หก สี่ห้านะครับที่แอดลีโอวางไว้นะครับผม ใช้นามว่าจานโกยนะครับก็ได้แตกไปครับสามตัวตรงๆครับยินดีกับผู้ที่นำไปซื้อด้วยนะครับผม ซึ่งแอดลีโอก็วางไว้ประจำนะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ จะลงไว้ก่อนหวยออกเสมอครับเป็นความชอบของแอดลีโอนะครับแอดลีโอไม่ได้ไปก๊อปใครมานะครับใช่ใช้นามจานโกยเฉยๆฮะ ส่วนมากก็จะโพสต์ไว้ครับเพิ่งลงได้หนึ่งสองสามสี่ งวดนี้นะครับเพราะปกติก็ทำแค่คลิปธรรมดาเฉยๆนะครับผม แล้วก็วันนี้ครับก็มีแนวทางมาฝากตามที่เกริ่นไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะฮะเดี๋ยวแอดจะขึ้นรูป แนวทางหวยลาวไว้ให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวหาว่าแอดโมนะครับผม ก็เป็นความชอบนะครับไม่มีคำว่าเลขเด็ดนะครับสำหรับแอดมีคำว่าเข็ดหรือไม่เข็ดแค่นั้นเองครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์นะครับคลิปนี้นะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็รับชมกันเลยครับของเจ๊ฟองเบียร์มีเลขอะไรบ้างนะครับผม เลขของเจ๊ฟองเบียร์ครับงวดนี้ครับ ให้มาที่ห้าเหมือนกันนะครับของเจ๊ฟองเบียร์นะครับผม เหมือนกันกับของแม่น้ำหนึ่งครับฟันไปที่ห้านะครับผม ก็ เลขสองตัวก็มีครับ มีห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปดนะครับ เม็ดเดียวก็ห้าสามครับ สามตัวก็เก้าห้าสามครับท่านผู้ชมครับผม ถามว่าแอดชอบตัวไหนครับ แอดชอบห้าหกครับผม ชอบห้าหกชอบห้าหกเพราะว่า วันที่หนึ่งเมษายนนี้ก็ สงกรานต์ครับเดือนเมษายนครับเข้าเดือนสงกรานต์ซึ่งสงกรานต์ก็เป็นปีใหม่ไทยนะครับ แอดคิดว่าเลขพศนี้น่าจะมานะครับผมห้าหกหกห้านะครับ ก็อย่าลืมไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับคนละใบสองใบครับชอบตัวไหนเราก็ซื้อตัวนั้นแหละครับไม่ชอบเราก็ปล่อยผ่านไปครับผม ก็ไปหาซื้อไว้ครับเป็นเพียงแนวทางนะครับย้ำครับเป็นเพียงแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาครับไม่มีใครสามารถรู้ได้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับผมก็ไปหาตัดกันเอาครับชอบห้าหกก็ซื้อห้าหกครับชอบห้าเจ็ดก็ซื้อห้าเจ็ดชอบห้าแปดก็ซื้อห้าแปดแค่นั้นแหละครับเงินอยู่ในมือเราไม่มีใครบังคับเราไปซื้ออะไรได้หรอกครับอยู่ที่เราชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นเองครับผมก็แล้วแต่ดวงแต่วาสนานะครับ ว่าจะถูกหรือไม่ถูกนะครับก็ฟันไปที่ห้าแอดก็ชอบที่ห้าหกนะครับงวดนี้ แอดก็ ซื้อแค่เบอร์เงินนะครับ ลอตเตอรี่แอดก็ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างครับ ช่วงนี้เบาๆหน่อยฮะ ใกล้สงกรานต์นะครับ save money หน่อยครับ ต้อง save นะครับ เดี๋ยวไม่มีตังค์เที่ยวสงกรานต์เหมือนคนอื่นเขานะครับ ก็ขอให้ทุกคน save เงินตัวเองด้วยนะครับผมก็อย่าไปหลงงมงายให้มากครับกับหวยครับ มันไม่แน่นอนครับ สู้เราทำงานไม่ได้นะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับของเจ๊ฟองเบียร์นะครับ ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด ห้าสาม เก้าห้าสามแล้วก็ขอขอบคุณแนวทางจากเจ๊ฟองเบียร์นะครับ แอดก็ไม่สนับสนุนให้เล่นหวยที่ผิดกฎหมายนะครับ ไม่ สนับสนุนการพนันหวยใต้ดินนะครับ ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ถ้ามันแพงมากก็ไปใต้ดินเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับของเจ๊ฟองเบียร์อ่ะเดี๋ยวแอดแถมอันนี้ให้อีกอันหนึ่งครับ ยังไม่จบนะครับ มีต่อครับ รับเฉพาะสายทหารเลยฮะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ สายทหารให้วิ่งบนเก้าตัวเดียวนะครับ วิ่งบนเก้าตัวเดียวฮะ ก็ เลขสวยทีเดียวเลยนะครับ สายทหารนะครับ เลขสามตัวก็มีสี่ห้าเก้ากับสี่แปดเก้านะครับ สองตัวก็มีห้าเก้าแปดเก้าสี่เก้าครับ ว่าไปแล้วเลขแปดเก้านี่มันไม่รู้มันเป็นอะไรมันอั้นทุกงวด แล้วก็ลอตเตอรี่นี่มันก็แพงทุกงวดนะครับแปดเก้าเนี่ย ออกก็ไม่ออกสักทีครับ ขายแพงตลอดนะครับแปดเก้าเนี่ยครับ ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้ยังไม่ออกนะครับแปดเก้าเนี่ยครับมันจะออกงวดไหนก็ไม่รู้ฮะหรือจะออกงวดนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะถามมาของสายทหารแอดชอบเลยแอดชอบแปดเก้าตัวเดียวฮะ แปดเก้าครับ ถ้าของสายทหารนะครับชอบตัวนี้ตัวเดียวครับ ตัวอื่นก็แล้วแต่สมาชิกนะครับ ว่าจะชอบหรือไม่ชอบ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะกันครับ ผมเป็นเพียงแนวทางนะครับ ก็คลิปนี้คงลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ